สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มบัญชี K Plus ในแอปนะคะ เป็นบัญชีที่ 2 เนาะกรณีแรกคือเรามีบัญชีแรกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราอยากจะเพิ่มในบัญชีที่ 2 นะคะ ในแอปเดียวกันค่ะ ซึ่งสามารถทำได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้เราเข้าไปที่แอปธนาคารกสิกรค่ะ หรือว่าแอป K Plus นะคะ แล้วกดเข้ามาในหน้าปกติเลยค่ะ ก็คือหน้าธุรกรรมแบบนี้นะคะ แล้วให้เราเลื่อนปัดไปทางขวาค่ะ ก็จะเจอเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปเลยค่ะว่าเพิ่มบัญชี ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะต้องไปสมัครบัญชีกับทางธนาคารก่อนนะคะ แล้วธนาคารจะบอกว่า 1 วันทำการเนี่ยเราสามารถมาลงทะเบียนในแอปด้วยตัวของเราเองได้เลย กดเครื่องหมายบวกเพิ่มบัญชี เลือกบัญชีแล้วกดต่อไป จากนั้นจะขึ้นหน้าการพิสูจน์และยืนยันตัวตนให้เรากดยินยอมค่ะ และจะมีข้อกำหนดให้เราก่อนการสแกนใบหน้านะคะ เราเริ่มการสแกนใบหน้าเลยค่ะ เมื่อสแกนเสร็จนะคะ จะขึ้นหน้านี้ให้เราระบุจำนวนยอดเงินค่ะ ที่อยู่ในสมุดบัญชีของเรานะคะ ก็คือ 00 บาท เรายังไม่ได้ฝากเงินเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อสมุดบัญชีค่ะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้กดต่อไปเลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาในหน้าบัญชีแบบนี้เลยนะคะ ว่าเพิ่มบัญชีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดตกลงค่ะ ก็จะขึ้นในหน้าแบบนี้นะคะ คือบัญชีที่ 2 ของเราเนาะเมื่อเราปัดไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นบัญชีแรกของเรานะคะ ปัดไปทางขวาก็จะเป็นบัญชีที่ 2 ของเรา ซึ่งสามารถใช้ได้เลยนะคะ